คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ ยู เอฟ เอ ยี่สิบห้า เอช อาร์ เกม Dynamite Reels นะ ระเบิดเหมืองไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ในกลุ่มเขาเล่นเขาเลยบอกให้ผมมาจัดให้ดูหน่อย งบ สิบแปด เค ไม้แรก สามพัน ไป ยู เอฟ เอ ยี่สิบห้า เอช อาร์ ทำไมต้อง เอช อาร์ เอช อาร์ นี่คือเหมือนแบบ ยี่สิบห้า ounce อย่างงี้ป่ะ ตัว A ว่ะ เกมเก่าแล้วนะเกมเนี้ย มาครับ A ห้าตัว A ห้าตัว สองตัวถ้วน ไม่มีสักตัว ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ สามตัว อย่างกาก แถมดิ โอ้ สี่ โอเค เบิ่ม หนึ่งเก้าวินอยู่ สองพันสาม โอเคครับ สามตัว เจ็บไม่เยอะ เจ็บไม่เยอะ โอเค ผ่านไปรอบแรก exploding exploding symbol congratulations you have won a super Pascal called profile ภาษาอังกฤษ อะไรไม่ใช่ อะไรวะ โอ้ พูดแล้วก็งงสับสนตัวเอง ตุ้ม โอ้โห เลขสิบ ถ้ามันมีเลขห้า เลขสาม มันคงเอาให้ผมแล้วล่ะ คิดว่านะ เลขหนึ่งอย่างเงี้ย โอ้โห A สามตัว สองร้อยครับ สามตัว แถม อืม อ้าว ลืมแล้วมั้งเลขสิบกูเนี่ย ฮัลโหล สามตัวถ้วน สองร้อย มันมีเกมจรวดอะผม มันเป็นเกมเก่าแล้วนะ ผมอยากเล่นว่ะ เกมที่มันโดดออกจากจรวดอะ โห เอ คราวนี้เยอะเชียว ยับตานี้ มันดีต่อชีวิต มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหมหัวใจ เอาสัญลักษณ์มาหน่อยดิ โอ้โหมึงไม่ตายในเหมืองไปเลยวะมึงวิ่งออกมาทำไมวะตัวเจชิบหาย ต้องแถมละ ต้องแถมละ ต้องแถมแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้ สามตัว สองร้อยเหมือนเดิมปะ โอ้สองร้อยห้าสิบ ดีขึ้นมานิดนึงขาดตัวเดียว เกสปินเองเหรอ สามอืม อะเฮือ อะเฮือ ต้องขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเรามาจัดจรวดกันดีกว่า หกพันแปด ได้สองไม้ต้องมีคืนแล้วบ้างแหละ เอาสัญลักษณ์มา นี่ไงสัญลักษณ์เจไอชิบหาย เฮ้ย คืนกูบ้างนะ มันจะไม่พอนะ โอ้ ยับ แถมแถม เออ ต่อลมหายใจต่อลมหายใจ เอาเจหายหมดแล้วครับ ชิบหาย สามตัวท้วน สิบรอบ เกิน ยี่สิบรอบมึงยังขาดทุนแถวที่ห้าไม่มาสักที ได้มาพันหก สี่ตัวได้พันหก ตายแล้ว สามตัวได้สี่ร้อย โอ้สองรอบสุดท้ายครับ ไม่มีวี่แววจะแตกเลยว่ะ ใส่แม่งให้สุดมา เก้าพันเก้า โหหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดนี่คือแพงสุดแล้วนะ ไป สาธุเก้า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  เอาสัญลักษณ์มา เออเป็น เหมือง เป็นเหมืองนะ ไหนวะ หนึ่ง สองตัวโอ้ สองตัวได้กี่บาท ห้าร้อยครับ อืมไอ้รถขดขุดแร่นี่มันเยอะจังอะ ต้องละต้องละต้องละ ต้องละครับ อึ๊บ เหงา อือหือ สองตัวอย่างมาก เฮ้ยได้มาสามพัน มาเหลืออยู่สี่พันกว่าอะไรเกิดขึ้นได้ สล็อตนะ อยู่ดีมันอยากจะบ้งบ้างบ้งบ้างก็เอามันไม่อยู่ ใครจะรู้ ไป เออเมื่อกี้มาเยอะนะขอให้เยอะๆนะคราวนี้ เงียบเลย หนึ่งสอง สามคัน เฮ้ยได้เยอะอยู่นะสามคันนะ มาดิมาดิหนึ่งสอง อืม ห้าร้อยสองคันห้าร้อย อะไรวะ เฮ้ยมันแตกยากจัง เฮ้ยสองรอบสุดท้ายครับ กลิบ ฟาสเพย์ดีกว่า เบ็ดร้อยจัดไปสามสิบรอบ รู้เรื่อง เข้าเว้ยมา สาธุเก้าเก้าสาธุเก้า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  ประหยัดไปได้เยอะครับ เพราะเราซื้อไม่ได้อยู่แล้วเบ็ดร้อย มันได้ซื้อเท่าไหร่วะแปดพันป่ะ เลขสิบ กูอยากจะเอาหัวมุดเข้าไปในเหมืองจริงๆเพราะข้างในมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง สิบสิบเออสี่ตัว อย่าดูถูกนะ อย่าดูถูกนะ ได้มาสองพันครับ อืม โอ้ยสิบไปไหน จึก จึก จึกเออ มาดิมาดิมาดิ ได้สิบอีกสามตัวสามตัวได้กี่บาทอะ เบ็ดร้อยอะ ห้าร้อยครับสิบสามตัวได้ห้าร้อย เฮ้ย สี่พัน อือหือ ก็เกินไป สี่ตัวมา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  สองพัน สี่ตัวมาอีกสองพันมา ไม่ห้าตัวสักทีวะ โอ้โหตัวเคเต็มทุกแถวอะ สองสามสี่ห้าดิห้าดิไอ้บ้าเอ้ย ไม่ลุ้น scatter นะเมื่อกี้ลุ้นแค่เลขสิบ มาอีกสองพันครับ สามตัว แถมอีกดิ แถมอีกดิ แถมดิ รอบสุดท้าย กลิบอืมตัวเจเยอะจริงๆมามีทุนแล้วมีทุนแล้ว มันซื้อเท่าไหร่วะซื้อ แปดพัน นะถือว่าถ้าเกิดซื้อก็ได้กำไรอยู่นะ เราจะ fast pay เหมือนเดิมไหมเราติดใจ fast pay ว่ะ แต่เราซื้อเลยแล้วกัน <laughs> สับสนพูดไปพูดมาแล้วงง เอาเลขเจ็ดมาดิเลขหกเลขห้าเงี้ยมา ไหนๆก็ไหนๆละเออเป็นเหมือง ก็ยังดี ดีไหมล่ะ ดีไหมล่ะ สองตัวห้าร้อยเอง โอ้โห โอ้โหเลขสิบทุกแถวเลยทีนี้ เจริญละ สามสี่เออแตกวะ สัญลักษณ์สี่ตัวมันต้องแตกนะ หมื่นเอ็ดโอเค มามามา โหถ้าห้าตัวนี้ไม่อยากจะคิดเลยเมื่อกี้ ไม่ดิ อืมรอบสุดท้าย หนึ่งสอง เกือบดีเกือบดี เฮ้ยเราซื้อไม้แพงสุดได้เลยนะ นี่เรารอดมาได้นะ เท่าทุนแล้วนะเนี่ย ได้ยังหมื่นเจ็ดใส่ไปดิครับ มาดิ เอาเลขสองมา เอาอันเดิมด้วย สาธุเก้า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  สองตัวพันหนึ่ง ถูกต้องไหม ถูกต้อง สองมาอีกสักหน่อยก็ได้มั้ง จึ๊ก เอาละ เอาละ อืม ฮัลโหล โอ้ นอนนา หมื่นเจ็ดได้มาสามพันเจ็ด ห้าวไง เหงาเลยทีนี้ ไป เฮือไม่เข้าครับ เฮ้ยห้าวห้าวห้าว เรียบร้อย ไม่เห็น scatter สักตัว เจอแล้วหนึ่งตัว โอเค ตามนี้ครับ โทษอะไรไม่ได้นอกจากความโลภของตัวเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย